ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับผมพล MotoRival อีกเช่นเคย ตอนนี้ฮะผมจะพาเพื่อนๆมาดูบูธรถจักรยานยนต์ Solar ครับ ซึ่งทาง t i n d e n Motor บริษัทจัดจำหน่าย Alpha Volantis ครับ ก็ได้ทำตลาดของ Solar ด้วย โดย Solar ฮะเขาจะทำตลาดในกลุ่มของรถ Family Bike พิกัด 125cc นะครับ อันนี้โดดเด่นตรงอะไรรู้ป่ะ ราคาครับน่ารักมาก ทั้ง 3 รุ่นที่เห็นอยู่นี้ ไม่เกิน 40,000 บาทครับ เดี๋ยวผมขอพามาดูกันที่รุ่นแรกเลยก็คือ รุ่นนี้ครับ รุ่น Groove ราคาถูกที่สุดเลยนะครับ 38,900 บาทเท่านั้นในช่วงเปิดตัว มาดูรูปลักษณ์กันสักหน่อย รูปลักษณ์ของเขาจะเป็นลักษณะแบบมินิมอลคิ้วๆไฟกลมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวโคมไฟหน้า หลอดไฟ แล้วก็ชิ้นบังลมครับ ก็จะเป็นชิ้นเล็กๆ แบบมินิมอล ตัวล้อจะเป็นล้อแบบซี่ลวดนะครับ ขอบ 17 นิ้ว ตัวชุดระบบเบรกจะให้มาเป็นดรัมเบรกทั้งด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังเนาะ เป็นดรัมเบรกหน้าหลังเลยครับ ตัวเบาะของเขาฮะก็จะเป็นเบาะในสไตล์แบบว่า แยก 2 ชิ้นเลยระหว่างผู้ขี่กับผู้ซ้อน ซึ่งตรงเนี้ยถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ น่าจะถอดออกได้นะครับ ถอดในส่วนของตัวเบาะคนซ้อนเนี่ยตรงเนี้ยออกได้ ไว้เป็นลักษณะของแบบตะแกรงบรรทุกสัมภาระด้วยครับ เรื่องของขุมกำลังเครื่องยนต์ฮะ อันนี้จะเป็นเครื่องยนต์พิกัด 125cc นะครับ พิกัดจริงเนี่ยมันจะอยู่ 123.7cc ฮะ เป็นเครื่องยนต์แบบคาร์บูเรเตอร์นะครับ จ่ายน้ำมันด้วยคาร์บูเรเตอร์ แล้วก็ให้กำลังสูงสุดออกมา 6 กิโลวัตต์กับแรงบิด 8.8 นิวตันเมตรครับ และมันจะมากับระบบสตาร์ทมือ รวมไปถึงสตาร์ทเท้าอ่ะก็คือสตาร์ทได้ทั้ง 2 รูปแบบเลย และแน่นอนนะพอมีสตาร์ทเท้าเนี่ย ปุ่มเขาก็จะมีตัวสวิตช์แบบโช้คน้ำมันมาให้ด้วยนะครับตรงนี้ นอกนั้นก็เรื่องของชุดสวิตช์ไฟครับก็สบายๆแบบสไตล์มินิมอลนะครับไม่ได้มีลูกเล่นอะไรมากมาย ไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวแต่ฝั่งนี้ก็คือจะมีตัวที่เอาไว้เปิดปิดตัวไฟหน้ารถแล้วก็ตัวปุ่ม Engine Start ครับอันนี้ก็สำหรับคันแรกนะ Solar Groove ย้ำอีกทีราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 38,900 บาทครับ ราคานี้สำหรับผู้ที่จอง 300 คันแรกเท่านั้นฮะ โอเค รุ่นต่อมาเลยครับ คันนี้ชื่อว่า Groove Cross ครับ ก็คือเป็นการนำเจ้า Groove เมื่อกี้เนี่ยแหละครับ ที่เป็น Groove Urban นะ มายืดในส่วนของระยะยุบของโช้คมากขึ้นครับ ทั้งโช้คหน้าโช้คหลังนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวซีรีส์ของยางเนี่ยให้เป็นลักษณะของยางวิบากครับ เพื่อทำให้สามารถขี่ลุยได้มากยิ่งขึ้น ราคาครับก็ขยับขึ้นมาเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับ อยู่ที่ 39,900 บาท และราคานี้ก็จะสำหรับผู้ที่จอง 300 คันแรกเท่านั้นครับผม เดี๋ยวพาดูรายละเอียดนิดนึงเนาะมันอาจจะมีจุดที่แตกต่างจากตัว Groove Urban เมื่อสักครู่อยู่นิดหน่อย คือเบาะของตัว Cross เนี่ยครับ มันจะมีลักษณะ texture ที่ไม่เหมือนกันนะ ถ้าเป็นตัว Urban อ่ะมันจะแบนเรียบ ตัวนี้ครับมันจะดูแบบเรียกว่าเหมือนดูพรีเมียมขึ้นสักนิดนึง แต่ตอนนี้ที่เห็นนะครับ สีของเขาอ่ะจะมีเพียงสีเดียวเท่านั้นนะ จะเป็นสีดำด้าน ก็จะให้อารมณ์ที่เรียกว่าดุดันมากยิ่งขึ้นครับสำหรับเจ้า Solar Groove Cross คันนี้ อ๋อแล้วก็ลืมบอกไปนิดนึงครับ ตัวนี้เนี่ย ไม่ใช่เพียงแค่ยืดในส่วนของระยะยกของโช้คเพียงอย่างเดียวนะครับ เอาไว้ขี่ลุย โช้คหลังก็เปลี่ยนด้วย ระยะ ground clearance ตรงนี้ครับทำให้มันสูงขึ้นอยู่ที่ 177มิลลิเมตรเอาไว้ขี่แบบลุยทางสมบุกสมบันได้เต็มที่มากยิ่งขึ้นครับ สามารถปีนป่ายพวกฟุตบาทหรืออะไร ลูกระนาดแบบไม่ต้องกลัวไปขูดใต้ท้องเลยครับจุดนี้ และไปกันที่รุ่นสุดท้ายครับ ชื่อรุ่นว่า Proud นี่ครับผม ซึ่ง Proud เนี่ยก็จะเป็นรถในสไตล์แบบ Family Bike เต็มตัวเลยนะ ลักษณะไฟของเขาก็จะเป็นเหลี่ยมๆครับ จะแตกต่างจากทั้ง 2 โมเดลที่เน้นรูปแบบไฟกลมนะครับ อันนี้ก็จะเน้นเป็นโทนเหลี่ยมเลย แล้วมีตัวตะแกรงที่ยึดติดตัวบังโคลนด้านหน้าเอาไว้ครับสำหรับแบบ ยึดของหรือยึดตะกร้าเวลาแบบไปจ่ายตลาดในสไตล์แบบพวกรถแม่บ้านด้วยนะครับ แล้วจะมีการปรับนี้เลย เห็นไหมจากล้อซี่ลวดเนี่ยอัปเกรดมาเป็นแบบล้ออลลอยแล้ว รวมไปถึงด้านหน้าครับ ให้มาเป็นระบบดิสเบรก พร้อมกับคาลิเปอร์2 pot จุดนี้ฮะ นอกเหนือจากนั้นครับตัวเครื่องยนต์เนี่ยเหมือนกันทั้ง 3 รุ่นเลยนะครับ พิกัดช่วง 125 cc ต่างกันในเรื่องของดีไซน์รูปลักษณ์ และพอเป็น Family Bike เนี่ยครับเขาจะเป็นลักษณะของเบาะ ตอนเดียว ยาวๆ ในลักษณะนี้เลยครับ อันนี้เพิ่งเห็นนะออกแบบได้ดีนะ มีเรียกว่าเป็นช่องพลาสติกเล็กๆ สามารถวาง ผมว่าน่าจะวางกระเป๋าสตางค์ได้นะ เดี๋ยวขออนุญาตลองดู พอได้อยู่ แต่อันนี้ใหญ่ไปนิดนึง หรือวางพวกสมาร์ทโฟนอะไรเงี้ยครับน่าจะได้นะครับ เพราะว่ารถแนวเนี้ยเราไม่ได้ขี่เร็วอยู่แล้วนะ ก็ไม่น่าจะแบบกระเด้งกระดอนจนมันหลุดออกมาครับลอง test นี่ฮะ ขนาด iPhone 8 เครื่องใหญ่ๆ ยังวางลงไปได้เลยครับ พามาดูไฟท้ายสักนิดหนึ่งนะ โอเครูปทรง ตัวไฟเลี้ยวของเขาอ่ะ จะคล้ายกับไฟเลี้ยวด้านหน้าแต่ตำแหน่งก็จะ อยู่ลงมาต่ำหน่อย ส่วนตัวเบรกหลังครับเบรกหลังอ่ะยังเป็นดรัมเบรกอยู่นะ ตัวนี้จะให้ดิสเฉพาะ ล้อหน้าเท่านั้นครับ นอกจากนั้นก็จะมีในส่วนของตัวคันสตาร์ทเท้าแล้วก็ระบบ สวิตช์สตาร์ทมือให้เช่นเดิมครับนี่มีจุดที่เพิ่มเข้ามาคือโอ้โหให้ไฟ hazard มาด้วยครับโดยปกติผมแทบไม่เคยเห็นรถ เรียกว่า Family Bike ที่ติดตั้งไฟ hazard มาให้เลยนะเฮ้ยอันนี้รถราคาไม่ถึง 40,000 ให้ไฟ hazard ด้วยนี่ถือว่าโอ้โห ออปชั่นก็เยอะกว่าที่คิดไว้ครับปิดกุญแจได้ไหมได้เดี๋ยวพาดู รายละเอียดหน้าจอมาตรวัดหน่อย จอมาตรวัดของเขาให้เป็น digital meter มาเลยนะครับเนี่ยปกติถ้าเป็นรถแนวนี้มันจะเป็นแบบ analog meter ถูกไหมครับอันนี้ให้เป็นดิจิตอลแล้วก็มี ตัวเลขบอกทั้งตำแหน่งเกียร์แล้วก็บอกความเร็วด้วยครับเดี๋ยวผมลองเข้าเกียร์ดูนี่ฮะโหมีเป็นตัวเลขบอกตำแหน่งเกียร์ แล้วก็พวก odo trip ต่างๆเกียร์น้ำมัน ผมว่าออปชั่นเขาให้มันน่าสนใจเลยนะถ้าเทียบกับ ราคาเท่านี้ครับ 39,900 บาทนะคันนี้ราคาจะเท่ากับตัว Solar Cross และโปรโมชั่นของเขาก็คือเหมือนกันเลยฮะ ผู้ที่จอง Proud 125 คันนี้ 500 คันแรกก็จะได้ราคานี้ไปนะครับ 39,900 ส่วนสีก็จะมีให้เลือกตามนี้นะครับตั้งแต่สีขาวสีแดง สีเทา แล้วก็สีดำครับ ถ้าเป็นตัว Solar Groove เดี๋ยวพาไปดูสีกันอีกสักทีหนึ่งเนาะ สีเขาจะออกพาสเทลหน่อย อันนี้จะเป็นสีเทา สีชมพู แล้วก็ สีฟ้า สีฟ้าแล้วก็คันนู้นครับคันนู้นจะเป็นสีน้ำเงิน จบลงแล้วครับกับการพาชมบูธ Solar ในวันนี้นะครับกับรถ Family Bike ทั้ง 3 โมเดล ราคาน่าสนใจมากๆจริงๆครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอย่าลืมมารีบจับจองกันกับราคาสุดพิเศษไม่เกิน 40,000 บาทครับสำหรับในคลิปต่อไปครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับว่าผมจะพาไปดูบูธไหนกันต่อวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ